สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่องข่าวสารลิเวอร์พูลในวันที่ 14 พฤษภาคม 2024 นะครับผม แล้วก็ที่ข่าวแรกนะครับผม เมื่อค่ำคืนนี้นะครับผมลิเวอร์พูล มีแข่งกับแอสตันวิลล่าในเวลาตี 2นะครับผม แล้วลิเวอร์พูลทำได้แค่เสมอไป 3-3 นะครับผม ลูกแรกนะครับผม เกิดในนาทีที่ 2 นะครับผม โดยเอมี่มาเตเนนะครับผมโดนยิง และไม่สามารถตะครุบบอลได้ แล้วบอลก็ไหลเข้าประตูตัวเองทำให้กลายเป็น own goal เข้าไปนะครับผมทำให้ลิเวอร์พูลขึ้นนำเป็น 1-0 นะครับผม ส่วนลูกที่ 2 นะครับผมเกิดในนาทีที่ 12 โดยเทเรเมนะครับผม ตีเสมอให้กับแอสตันวิลล่าได้นะครับผมโดยการยิงไกลนะครับผม ส่วนลูกที่ 3 นะครับผม เกิดขึ้นในนาทีที่ 23 โดยโคดี้กักโปนะครับผมทำให้ลิเวอร์พูลขึ้นนำเป็น 2-1 นะครับผม ส่วนลูกที่ 4 นะครับผมเกิดขึ้นในนาทีที่ 48 โดยจาเรลคอนซาทำให้ลิเวอร์พูลขึ้นนำเป็น 3-1 นะครับผม ส่วนลูกที่ 5 กับลูกที่ 6 นะครับผมเกิดในนาทีที่ 85 แล้วก็ 88 นะครับผม โดยดูแรนนะครับผม โอเค 11 ตัวจริงเมื่อคืนนี้ของลิเวอร์พูลนะครับผม ก็มีทางด้านของอลิซงเบเกอร์ คอนซา ฟานได แล้วก็โกเมส แล้วก็เทนอเล็กซานเดอร์ อาร์โนนะครับผม แล้วก็ฮาวิเอเลียต เอนโด แม็กลิสเตอร์ ลุยดิอาส โคดี้กักโป แล้วก็โมซาร่านะครับผม ก็เมื่อค่ำคืนนี้นะครับผม ได้มีดราม่าอะไรเล็กๆน้อยๆนะครับผมว่า เจเกนคล็อปนะครับผม เปลี่ยนตัวทำให้ลิเวอร์พูลทำได้แค่เสมอนะครับผม จากตอนแรกนำ 3-1 นะครับผม จะเห็นได้ชัดนะครับผม ว่ายิงในนาทีที่ 80 85 กับ 88 นะครับผม ก็คือเกือบท้ายเกมแล้วนะครับผม ก็ การเปลี่ยนตัวนะครับผม เกิดนาทีที่ 75 กับ 76 นะครับผม คือเอาโคดี้กักโปออก และเอาดาวินเข้านะครับผม เอาฮาวิเอเลียตออก และเอาไรอันกาเฟนแบกเข้า เอาหลุยดีอาสออกนะครับผม และเอาเคอร์ติสโจนเข้านะครับผม เอาวาตารุเอนโดออก และเอาโดมินิกโซบอสไลเข้านะครับผม จะเห็นได้ชัดเลยนะครับผม ก็คือดาวินกับเคอร์ติสโจน แล้วก็โดมินิกโซบอสไลนะครับผม จะเอาทางด้านของ dynamic เพิ่มขึ้นในทีม เพราะว่าก่อนเปลี่ยนตัวนะครับผม ลิเวอร์พูลเริ่มล้า เริ่มวิ่งกันไม่ออกนะครับผม เนี่ยแหละครับ โมเมนตัมท้ายเกมเห็นไหมฮะ เริ่มเซแล้วใช่ไหมครับ พอเปลี่ยนปุ๊บก็เพิ่มในเรื่องของ dynamic เพิ่มขึ้น ส่วนไรอันกราเฟนแบกเนี่ย เพิ่มการครองบอลให้กับลิเวอร์พูลมากขึ้นนะครับผม ผมคิดว่าไม่ควรโทษคล็อปนะครับผม โอเคนะครับผม ก็เล็กๆน้อยๆนะครับผม ก็ข่าวต่อไปนะครับผม เจเก้คล็อปนะครับผม เหลือแค่เกมสุดท้ายกับลิเวอร์พูลนะครับผม โดยจะเจอกับวูฟแฮมตันนะครับผม ที่แอนฟิลด์นะครับผม แข่งกันในวันที่ 19 พฤษภาคม 2024 นะครับผม และแข่งในเวลาที่ 4 ทุ่มนะครับผม โอเค อย่าลืมไปดูกันนะครับผม ข่าวต่อไปนะครับผม การอัปเดตเกี่ยวกับอาการบาดเจ็บของโรเบอร์สันนะครับผม โรเบอร์สันนะครับผมไม่ได้ถูกพบเห็นในการฝึกซ้อมก่อนเดินทางของลิเวอร์พูลไปยังวิลล่าปาร์คนะครับผม เจเกนคล็อปนะครับผมไม่ได้ให้ข้อมูลเกี่ยวกับ การละเว้นของกัปตันทีมชาติสกอตแลนด์รายนี้ แต่ เลวินสตีลนะครับผมแห่งเมลนะครับผมก็ได้รายงานว่าเพราะอาการจุกเสียดเล็กน้อยนะครับผม มีการตัดสินใจแล้วว่าไม่เสี่ยงกับโรเบอร์สันก่อนเกมชิงแห่งชาติยุโรปช่วงซัมเมอร์ที่เยอรมันนะครับผม ซึ่งเป็นที่เข้าใจได้เนื่องจากตอนนี้เหลือเวลาให้เขาเพียงเล็กน้อยเท่านั้นนะครับผม สตีลอธิบายต่อว่านักเตะวัย 30 ปีชาวสกอตแลนด์นะครับผมเพิ่งได้พักในค่ำคืนนี้และน่าจะ โอเคสำหรับเกมสุดท้าย ของการคุมทีมของเจอร์เก้นคล็อปกับวูฟแฮมป์ตันเมื่อวันที่ 19 พฤษภาคมนะครับผม ก็ขอให้หายเจ็บนะครับผมและพร้อมเล่นกับคล็อปในเกมสุดท้ายที่เจอวูฟนะครับผม ก็ข่าวต่อไปนะครับผม อันนี้คือการแถลงข่าวก่อนเกมที่แมนซิตี้จะเจอทางด้านของ ท็อตแนมท็อปสเปอร์นะครับผม โอเค เป๊ปก็ได้พูดถึงลิเวอร์พูลว่าลิเวอร์พูลไม่ใช่ผู้แพ้ พวกเขาเป็นผู้แพ้หรือไม่ พวกเขาคือความล้มเหลวหรือไม่ พวกเขาน่าทึ่งมาก เป็นทีมเดียวที่สู้กับเรามานานหลายปี สุดท้ายนี้ผม บอกผมหน่อยว่านักเตะแนวรุกที่น่าทึ่งของลิเวอร์พูล ทำประตูกันได้อย่างไร พวกเขาไม่ได้ทำประตูแม้แต่น้อย เป้าหมายหรอ ด้วยเหตุนี้พวกเขาไม่ชนะมันก็สามารถเกิดขึ้นได้ แต่สิ่งที่สำคัญสำหรับลิเวอร์พูลคือพวกเขาเป็นผู้ชนะ เพราะปีสุดท้ายแล้วที่พวกเขา ก็ต่อสู้เพื่อ 4 แชมป์รายการและอยู่ที่นั่น การเจอกับอตาลันตา คุณเห็นเมื่อวานวันอาทิตย์อตาลันตา โรม่าไหม ผลงานที่พวกเขาทำมามันน่าเหลือเชื่อมาก พวกเขาสามารถเอาชนะคุณได้ ผมจำได้เมื่อปีก่อน ตอนที่ผมพูดว่าโบรุสเซียดอร์ทมุนด์เป็นเรื่องง่ายสำหรับแมนซิตี้ ฟังนะ ตอนนี้ผมอยาก อยู่ในตำแหน่งของโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ และไปในเวมบลีย์อีกไม่กี่สัปดาห์เพื่อเล่นนัดชิงชนะเลิศกับเรอัลมาดริดนะครับผม ก็คือทางด้านเป๊ปก็ได้พูดว่า เกมที่ลิเวอร์พูลแพ้อตาลันตานะครับผมไม่ใช่เกมที่น่าอับอายอะไร เพราะว่าตอนแรกเราเจออตาลันตานะครับผม แฟนลิเวอร์พูลก็ดีใจกันใหญ่นะครับผมว่าน่าจะเจอเกมง่ายอะไรแล้วนะครับผม แต่กลายเป็นว่าอตาลันตานะครับผมได้ไปเข้าชิงกับ เรเวอร์คูเซ่นนะครับผม นะครับ แล้วก็เป๊ปก็ได้เหมือนพูดไว้ว่าปีที่แล้วนะครับผมที่เจอดอร์ทมุนด์มันเป็นเรื่องง่ายมาก แต่ปัจจุบันเราตกรอบแล้ว แต่กลายเป็นว่าโบรุสเซียดอร์ทมุนด์สามารถเข้าไป นัดชิงชนะเลิศกับเรอัลมาดริดได้นะครับผม โอเค ก็ข่าวต่อไปนะครับผม แฟนๆแอสตันวิลล่านะครับผมได้ทำสิ่งที่น่าชื่นชมสุดๆเลยนะครับผม เพราะว่า เมื่อวานนะครับผม หลังจบเกมไปเสมอกัน 3-3 นะครับผมแอสตันวิลล่านะครับผมได้ตบมือให้กับคล็อปและก็แฟนลิเวอร์พูลนะครับผมปรบมือให้กับเจเกนคล็อปนะครับผม นี่ก็คือบรรยากาศนะครับผม ก็ได้ตบมือลาคล็อปขอบคุณคล็อปนะครับผม โอเคเรื่องที่น่าชื่นชมมากเลยนะครับผม ก็ข่าวต่อไปนะครับผม เหมือนคล็อปจะได้พูดถึงเรื่องดาวรุ่งนะครับผม แล้วก็ได้บอกอาร์เน่สล็อตทางอ้อมนะครับผมว่าควรดูแลดาวรุ่งเหล่านี้นะครับผม เป็นเรื่องที่ดีใช่แล้ว ฉันเคยบอกแล้วมันน่าสนใจที่คนบอกฮาร์วีย์ เอเลียตผ่านเข้ามาฉันคิดว่าฮาร์วีย์ เอเลียตเข้ามาในฤดูกาลที่3ของเขาถ้าไม่ใช่ก็4ฤดูกาล เขาอยู่ที่นี่มาสักพักแล้ว เขาเป็นผู้เล่นที่ดีที่สุดอยู่แล้วจากนั้นเขาก็ได้รับบาดเจ็บสาหัสอะไรประมาณนี้ก็คือ เกมที่ลิเวอร์พูลเจอ ลีดนะครับผมในปี 2022-23 นะครับผม ใช่แล้วแต่วันนี้ฮาวิเดเขาก็เล่นดีเจเรคอนซ่า คอนเนอร์เจมส์แมคคอนเนลบ๊อบบี้คลาร์ก ไคกอร์ดอนบาดเจ็บนานกลับมาตอนนี้ดีมากจริงๆสเตฟานไบเซติด ดังนั้นฐานทัพ อยู่ที่นั่นและปืนใหญ่อื่นๆทั้งหมดอิทธิพลใหม่ๆช่วยได้เสมอนั่นคือวิธีที่มันเป็นนะครับผม ก็ เราทำในสิ่งที่เราทำได้ถ้าเราทำได้ดีกว่านี้เราคงจะทำได้ผมขอพูดแบบนั้นตอนที่เราอยู่จุดที่เราอยู่ก็แค่นั้นนะครับผม ก็คือคล็อปจะให้ของอาร์เน่สล็อตนะครับผมมองดาวรุ่งนะครับผมไม่ใช่แค่จะเสริมทัพอย่างเดียวนะครับผม แต่ก็เป็นเรื่องน่ายินดีอยู่นะครับผมเพราะว่า อาร์เน่สล็อตนะครับผม ตอนคุมเฟเยนูร์ดนะครับผมเขาก็ได้เอาดาวรุ่งขึ้นมานะครับผมมาปั้นต่อนะครับผม ความกระตือรือร้นทำให้ ดาวรุ่งของเฟเยนูร์ดได้แจ้งเกิดกับหลายคนนะครับผมและเขาก็ได้พูดว่า อิทธิพลใหม่เหล่านั้นอาจเห็นการเปลี่ยนแปลงในโชคชะตาสำหรับบางคน ที่ยังไม่ทะลุทะลวงแต่การปรับปรุงสำหรับคนอื่นๆที่ยังอยู่บนจุดสูงสุดนะครับผม ก็นะครับผม เจอร์เก้นคล็อปครับผมเขากลัวว่าถ้าเกิดเขาออกเนี่ย ผู้จัดการทีมคนใหม่นะครับผมอาจจะขายนักเตะเหล่านี้ฮาวิเอเลียต เคอร์ติสโจน แมคคอนเนล หรือบ๊อบบี้คลาร์กอะไรนะครับผมเขาก็ได้ย้ำว่าไม่ควรที่จะขายนะครับผม ควรเก็บไว้นะครับผม แล้วพัฒนาต่อไปเพื่อให้เขาอยู่จุดสูงสุดและเป็นอนาคตให้กับลิเวอร์พูลนะครับผม โอเค วันนี้ข่าวสารลิเวอร์พูลในวันที่ 14 พฤษภาคม 2024 นะครับผม มีแค่นี้นะครับผมก็สวัสดีครับ